สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้ครับผมพามารีวิวคันนี้นะครับคันนี้เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับผมก็คือจะออกเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับผมคันนี้นะครับลูกค้าก็จะอยู่ชุมพรนะครับผม คันนี้นะครับจะเป็น Ford Everest ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผมคันนี้ มีการแต่งฟรีให้รอบคันนะครับผมแล้วไม่พอดอกเบี้ยยังเป็นดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับผมปกติอาจจะเห็นการแต่งฟรีให้รอบคันก็จริงนะครับผมแต่ดอกเบี้ยอาจจะสูงแต่คันนี้เป็นดอกเบี้ยต่ำด้วยแล้วก็แต่งฟรีให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดู detail นะครับคันนี้มีแต่งอะไรบ้างก่อนจะมาดู detail การแต่งนะครับผมคันนี้นะครับตัวสปอร์ตบางคนอาจยังไม่รู้นะครับบวกแพ็กเกจนะครับผมมี option อะไรบ้างตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับผมแล้วก็ 170 แรงม้านะครับผมมีกล้องรอบคันเลยนะครับผมหน้าจอใหญ่ขนาด 12 นิ้วนะครับผมตัวเลนส์กล้องตัวนี้นะครับด้านหน้าเห็นไหมครับ จะอยู่ที่กระจังหน้าตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของตัววิกเตอร์กระจังหน้าวิกเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็จะมีไฟนะเป็นไฟสีขาวนะครับผมตัวนี้ เป็นไฟสีขาวนะครับ3ดวงนะครับผมแล้วก็ตัวไฟนะครับผมด้านข้างนะครับของชุดกระจังหน้าเป็นไฟสี่เหลี่ยมนะครับผมตัวนี้เป็นไฟ สวยงามเลยนะครับผม รับนะครับผมเข้ากับตัวชุดไฟตัว C clamp ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับผม1 2 3ไฟตัวนี้นะครับผมโคมไฟตัวนี้จะเป็นการ wrap สีนะครับเป็น wrap สีดำด้วยนะครับผม นะครับให้ดูบึกบึนนะครับเข้ากับตัวรถนะครับผมเพราะลูกค้าอยากได้เป็นการ wrap สีดำนะครับผม ไฟ daytime ขนาดใหญ่นะครับโดดเด่นเลยนะครับตัวนี้นะครับไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED reflector แผง LED จะอยู่ด้านข้างของเข้าที่โคมนะครับทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายตัวนี้ก็จะมี ปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับคันนี้ ไล่มาที่ชุดแต่งด้านล่างกันต่อนะครับผม ชุดแต่งตัวนี้สเกิร์ตนะครับเป็นการแปะครอบเข้าไปนะครับผมก็จะเป็นชุดแต่งของตัววิกเตอร์นะครับผมวิกเตอร์ตัวนี้จะเป็นทรง V2 นะครับผมคุยกับลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าอยากได้เป็นโทนดำนะครับผมจะไม่อยากได้สีบรอนซ์เงินตัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีโทนดำนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก LED นะครับผมจะติดข้างใดข้างหนึ่งตามองศาที่เราเลี้ยวนะครับผมแต่ไฟตัดหมอกตัวนี้สามารถเปิดไฟ on นะครับผมได้นะครับเปิดสองข้างก็ได้นะครับด้านข้างตัวนี้ครับก็จะเป็นคิ้วล้อแบบโป่งนะครับผมแบบ4นิ้วนะครับผมจะรับกับล้อนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กและยางนะครับล้อแม็กจะเป็นของ AA Vampire นะครับผมล้อแม็กตัวนี้เป็น Offset 0นะครับผมคันนี้ ตัวนี้นะครับซีรีส์ของล้อแม็กตัวนี้ของลายตัวนี้นะครับผม AA 012นะครับผมคันนี้ สามารถเลือกลายได้นะครับผมแต่คันนี้แม็กลายนะครับเป็น AA 012นะครับลายนี้สวยงาม มาพร้อมกับชุดครอบนะครับสีเขียวมะนาวเลยนะจะเป็นการครอบเข้าไปนะครับผมของตัวชุดเบรก ยางนะครับผมจะเป็นยางของ Toyota Open Country นะครับ 275/55 R20 คันนี้จะดูใหญ่เต็มซุ้มนะครับเพราะหน้ายางตัวนี้ จะเป็น 275 นะครับแล้วก็แก้มยาง 55 R20 คันนี้ เลี้ยวอาจมีติดไหมมีติดแต่มีการปาดซุ้มนะครับแต่ว่าอาจจะมีติดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นล้อใหญ่นะครับเพราะตัวนี้เราไม่ได้ยก ตัวนี้นะครับฟิล์มบานหน้าจะติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับรอบบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมแล้วตัวสปอร์ตก็จะมี smart keyless นะครับสามารถที่จะล็อกรถหรือปลดล็อกได้นะครับผมอันนี้ลูกค้าเน้น พี่เขานะครับเน้นเป็นแบบ ดุดันนะครับผมแบบไม่เกรงใจใครเลยนะครับผมแล้วเขาก็ใช้ Ford เป็นครั้งแรกนะครับผมคันแรกของ Ford ปกติใช้ยี่ห้ออื่นอยู่นะครับผมก็ถูกใจนะครับในการแต่งของเรานะครับส่วนชุดแต่งด้านหลังนะครับผมตัวนี้ ตัวครอบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการครอบนะครับมีคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นไฟเบรกสีแดง เวลาถอยนะผมก็จะเป็นสีขาวนะครับของอักษรคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย signature ของเขานะขนาดใหญ่เลย เห็นไหมครับแล้วตัวนี้มีการ wrap สีรมดำอีกนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับผมทำให้เป็นสีดำนะครับสวยงามเลยเวลาปิดไฟนะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะครับก็จะเป็นสีดำเลยสเกิร์ตแต่งด้านล่างตัวนี้ครับจะเป็นสเกิร์ตแต่งของตัววิกเตอร์นะครับ วิกเตอร์ตัวนี้นะครับท่อนะครับผมตัวนี้ท่อหลอกก็จะทำเป็นสีดำนะครับเป็นสีรมดำ ด้วยหรือลูกค้าอยากได้เป็นสี โครเมียมตัดนะครับหรืออยากได้เป็นสีของตัวสีบรอนซ์เงินตัดก็ได้นะครับของตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมด้านท้ายเห็นไหมครับที่ผมปิดไฟแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมครับผมจะรมนะครับผมเป็นการรมดำให้ไฟตัวนี้มีสีดำมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่นะครับผมยังมองเห็นเหมือนเดิมนะครับผมวิสัยทัศน์การมองก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับยังมองเห็นเหมือนเดิมนะครับผมเพราะตัวนี้เราออกแบบมานะให้เข้ากันนะครับแล้วเมื่อกี้ผมเปิดไฟให้ดูก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับของตัวนี้ ฝาท้ายตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็สามารถกดที่รีโมทได้ นะครับกด2ครั้ง ตัวนี้จะเป็น Euro 5นะครับของคือจะมีระบบ AdBlue ด้วยนะครับอันนี้ อุปกรณ์เดิมก็คือลูกค้านะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะติดพรมนะครับเพราะลูกค้าอยากได้พรมเป็นพรมดำได้ดำเดี๋ยวเรามาดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า ภายในจะเป็นแบบไหนนะครับ
ภายในตัวนี้นะครับผมก็มีระบบนะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวนี้เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ก็จะขนาด8นิ้วนะครับผมมีสถานะนะครับผมชัดเจนนะครับการออกนอกเลนนะครับหรือระยะห่างจากคันหน้า ส่วนหน้าจอกลางนะครับจะมีกล้องรอบคันแล้วกล้องรอบคันไม่พอนะครับผมยังมีนะครับเห็นไหมครับแผนที่ที่ยิงเข้าไปจากมือถือนะครับก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับคันนี้นะครับผมจอใหญ่ๆเลยนะครับรับรองไม่หลงทางแน่นอน แล้วมีเพิ่มมาใหม่ของตัว AdBlue นะครับก็คือตัวปุ่ม Auto Start Stop นะครับ ตัวเนี้ยเวลาเราจอดหยุดนิ่งนะครับ ผมเครื่องก็จะดับเองนะครับ อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เบาะหนังนะครับผมปรับไฟฟ้าคู่หน้า ไหมครับ แล้วก็มีปุ่มด้านหลังด้วย ดีไซน์สวยงามนะครับ ด้านในนะครับหรูหรานะครับพรีเมียมเลย
โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมจารึกที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ ดูในช่อง YouTube ผมได้นะครับ พิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับผมหรือ TikTok นะครับผมหรือเพจแล้วก็พิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับผม คันนี้นะครับผมจะไปส่งลูกค้านะครับอยู่ที่ชุมพรนะครับผมเดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้นะครับผมก็คือ ลูกค้ารออยู่บ้านได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมอันนี้ลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านเร็วมากนะครับ ผมก็คือคุยกันแป๊บเดียวนะครับ อยากได้รถเราจัดให้เลยแล้วก็ชุดแต่งแบบนี้นะครับผมมาคุยกันมีกันอยากได้แบบไหนนะครับ เพราะลูกค้ายังไม่มีไอเดียในการแต่ง ก็ลูกค้าไว้ใจผมนะครับในการแต่งนะครับ ก็ยังไงก็โทรพูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ